สวัสดีนะครับ เจ้าพวกเด็กน้อยที่มีหัวคิดสร้างสรรค์ทุกๆท่านกันด้วย อยู่กับผมเอง ผมไม่เล็กนะครับ ไม่ใช่ นักต่อเลโก้ในตำนาน Gaming oh my god คุณผู้ชมครับ ในวันนี้ผมเราครับอยู่กันในเกมนี้ Building Blocks Simulator สารภาพจากใจนะครับ เกมนี้ผมไม่เคยศึกษามาก่อน ผมไม่เคยดูตัวอย่างมาด้วย คือเห็นแค่ชื่อเกมแล้วมันน่าสนุกเลยกดคลิกเข้ามานะ แต่เราสามารถจินตนาการได้จากรูปภาพนะครับ จะสังเกตได้ว่านี่เป็นคนต่อเลโก้ใช่ปะเขาน่าจะให้โจทย์เรามาแล้วก็ให้เราไปต่อเลโก้ ถ้าเกิดเราต่อไม่ได้ตามโจทย์ เขาอาจจะฆ่าเราทิ้งในชีวิตจริง หรือว่า อาจจะให้เราไปกระโดดเหยียบเลโก้ในชีวิตจริงหรือเปล่า ไม่รู้อ่ะ ไม่อยากจะเดา นั่นเป็นเหตุผลก็ผมว่าทำไมถึงต้องมีเขาคนนี้ เพราะเขาคนนี้นั้นเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการต่อเลโก้ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่รู้โจทย์ใดๆทั้งสิ้น ถึงแม้ว่าหน้าตาของเขานั้นจะเหมือนช่างแอร์มากเพียงใด แต่ skill ในการต่อเลโก้ไม่เป็นสองรองใคร ว้าว กูเว่นเวอร์อะไรของกูวะ ไม่จำเป็นต้องเว่นเวอร์นะครับ ในเมื่อเราสามารถดู gameplay ได้เว้ย กูก็งงเหมือนกันทำไมกูไม่กดเข้ามาดูก่อน ว้าว gameplay สุดมัน มันสุดๆไปเลย มีเพลงติดลิขสิทธิ์ เกมนี้ไม่มีปุ่มปิดเพลงด้วยนะเว้ย Alright boys นี่อะไรเนี่ย มี shop นะครับ เขาจะให้เรากดเปิดอะไรเนี่ย ร้านขายข้าวเหรอ What เกมต่อเลโก้ หยิบมา ระวางไว้ตรงนี้เหรอ ว้าว ผมนึกว่าเกมนี้เป็นเกมแบบแข่งกันต่อเลโก้ แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ เขาให้เราสร้างเองเลยเว้ย เฮ้ยเกมดีนะเนี่ย เกมดีใช้ได้เลยคุณผู้ชม เกมดีอะ ไม่จริง เราเผลอเหยียบตัวต่อเลโก้ สำหรับใครคนไหนนะครับ ที่เป็นเด็กแล้วไม่เคยเหยียบเลโก้มาก่อนเนี่ย ผมอยากจะให้คลิปนี้ไว้เป็นตัวบ่งบอกความรู้สึกทั้งหมด ใช่ครับ มันหนักหนาขนาดนั้นเลย คือมันเจ็บมาก เอาละให้เราเก็บตัวอะไรต่อวะ นี่เก็บสีชมพู เราต้องเก็บตามที่เขาบอกเท่านั้นเหรอวะ เราไม่เก็บตามที่เขาบอกได้ไหม ขอร้อง อ่ะ <laughs> แม่งอันโคตรใหญ่เลย Alright boys ถ้าเกิดเรานะครับดูตัวอย่างของเพื่อนบ้านเราเว้ย เหมือนคล้ายๆเป็นการต่อสวนสนุกหรือเปล่า แล้วเจ้าหมอนั่นบินได้คุณผู้ชม เจ้าหมอนั่นไม่ใช่คนนะครับ ทำยังไงวะ กูเองก็อยากบินได้ กดบินได้ไหมเว้ยเย้เฮ้ยมันเก็บแล้วมันบินอย่างนี้ด้วย <laughs> โอเคเร็วกว่าเดิม ต้องต่อต้นไม้ด้วยเหรอ ต้นไม้ก็ต้องต่อนะครับ ในโลกใบนี้ผมไม่มีอะไรสักอย่างนะที่เป็นของจริงเว้ย ทุกอย่างเป็นเลโก้ทั้งหมดนะครับ ถูกสร้างขึ้นมาด้วยพลาสติก เย้นั่นไงเสร็จละ Hey guys ลูกค้าจะเข้ามาดูสวนสนุกของเราเหรอ Hey guys ไปเลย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 เพื่อนไปเลย มาเลยนี่สวนสนุกเราเอง คือกูไม่เห็นสวนสนุกเอาเป็นว่าทุ่งหญ้าแสนสนุกแล้วกันนะครับ เราไม่มีสวนสนุกนะโว้ได้มา5บาทละ5บาท5บาท5บาท เดี๋ยวซื้อตรงนี้แม่งเลย เกมดีว่ะ เราสร้างรถมานะครับ เพื่อที่จะหลอกแดกตังผู้บริโภคนะ โอเคเราต่อมา มันมีการแบบบอกกูทุกอันเลยเว้ยว่าต้องให้เก็บตัวไหนนะครับ เหมือนแบบเกมเด็กเล่นน่ะนึกออกไหมต้องแบบจับมือทำตลอดเวลาคุณผู้ชม Speedrun นี่เป็นไง speedrun เสร็จแล้วโอ้ยรถม้ากู เราได้มาแล้วคุณผู้ชม ต่อไปสร้างประตูในราคา 70 บาท <laughs> เงินไม่พอ ได้มา 60 อยู่เลย เอางี้ครับผมอยากจะรู้นะครับว่าตรงกลางมันมีอะไร ดูคุณผู้หญิงคนนี้ แม่เจ้า เธอน่าจะต่อมาหลายอย่างมากแล้ว ดูดิ 4/12 อย่างเงี้ย แสดงว่าเธอน่าจะต่อมาแล้ว 4 โลกครับคุณผู้ชม เพราะว่าทั้งหมดมันน่าจะมีประมาณ 12 โลกหรือเปล่า จะมี theme park theme Jurassic Park City อะไรประมาณเนี้ย แล้วเราจะต้องต่อทั้งหมดกี่อันเนี่ย 13 อันนะ13 อัน โห แล้วดูบ้านคุณผู้หญิงสิ อันนี้น่าจะเป็นธีม Jurassic Park เปล่า โห มีแบบไดโนเสาร์ด้วยคุณผู้ชมครับ สุดยอดเลยไดโนเสาร์แบบเลโก้นะครับต้องดูแล้วว่ะ เกมนี้นั้นมี game pass อะไรบ้าง game pass นี่ game pass เปล่าวะ ใช่ game pass คุณผู้ชมครับ เป็นแสงสีฟ้าตามตัวเรา ว้าว มีประโยชน์กับการเล่นเกมนี้มากๆ ว้าว อ๋อโอเค ผมเข้าใจผิด คือไอประตูตรงนี้มันเป็นสิ่งที่เขาบอกเราต่างหากว่าเรานั้นสร้างไปแล้วกี่อย่าง สร้างไปได้2อย่างถ้วน อยาก up speed ว่ะ เอาละเอาสร้างประตู โอ้แม่งกระจัดกระจายอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห เก็บมาต่อรัวๆอย่างนี้ เกมนี้ต้องใช้เวลาคุณผู้ชมครับต้องใช้เวลาพอสมควรเลยทีเดียว yes เรียบร้อย ชิ้นสุดท้ายแห่งการสร้างประตู โอ้โห เราต้องค่อยๆสร้างแบบนี้ไปคุณผู้ชม สร้างอะไรเนี่ยบ่อน้ำ โอเคสร้างบ่อน้ำก็ได้ <laughs> แล้วมันก็แบบกระเด็นกระจัดกระจายแบบเว้วเทกระจาดหมดเลยไม่เกรงใจคนแบบ ไม่เกรงใจคนเก็บเลยนะครับ แม้แต่น้ำยังเป็นเลโก้อะดูดิ น้ำมันนี่กินไม่ได้นะคุณผู้ชมครับถ้าเกิดกินทีนี้ฟันหักเลยนะเนี่ยดูน้ำยังเป็นเลโก้ <sighs> อย่างต่อไปที่เราสร้างคืออะไรราคา100 pendulum โอ้ pendulum มันเป็นสวนสนุกแนวแล้วมันกระจัดกระจายกัน <laughs> แล้วคนตามแบบไปเก็บอย่างนี้มันเป็นกูอ่ะมันเป็นกู เอาล่ะคุณผู้ชมอัปเดตนิดนึงนะครับหลังจากที่เล่นไปแล้วประมาณ10นาทีนะคืออันนี้ผมต่อเสร็จแล้ว pendulum ใช่ไหม อันนี้เป็นสิ่งที่ผมสร้างขึ้นมาใหม่นะครับเป็นลานจอดรถเว้ยอันนี้ถือว่ากวนตีนมากเพราะว่ารถแต่ละคันเนี่ยคุณต้องประกอบเองแล้วชิ้นส่วนเยอะมากเดี๋ยวต้องไปดูก่อนนะครับว่าเราเหลืออีกกี่ชิ้นถึงจะไปอีกด่านหนึ่งได้ อย่างนั้นเราได้แต่สวดมนต์ภาวนานะครับขอให้ jumping machine อันนี้เว้ย คือมีชิ้นส่วนน้อยๆ please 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 ชิ้นส่วนน้อยๆ please no oh my god เธอทำฉันเสียใจ แต่ก็ยังโอเคนะครับดีกว่าลานจอดรถตะกี้เยอะ ผมอยากจะพูดอย่างนี้ ที่ผมไม่ได้อัดเอาไว้เพราะว่าผมอึ้งอยู่ผมเห็นลานจอดรถเนี่ยมันกระจัดกระจายอยู่เต็มไปหมดแล้วผมใช้เวลาเกือบ10นาทีในการประกอบส่วนอันนี้ทั้งหมดน่าจะใช้เวลาประมาณ กี่นาทีดี3นาทีก็คงเสร็จละ easy เฮ้ยเจ้าหมอนั่นกำลังต่อ <laughs> มันต่อที่จอดรถมากับผมเลยเว้ยเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูไกลๆเห็นไหมมันกระจัดกระจายอย่างนั้นเลยแล้วคือรถเขาให้ต่อเว้ยเรียงตัวกูแบบโคตรเพลีย <laughs> เขาแม่งท้อเลย <laughs> แม่งท้อนึกว่าใช้ยาหม่องตาลิงถือลูกท้อ ทำไปทำไปรู้ไหมกูใช้เวลาทำนานมาก ในที่สุด มันเกิน3นาทีอะ ที่ผมจับเวลาไว้นะครับคิดว่า3นาทีน่าจะเสร็จแต่มันไม่ใช่อ่ะมันเกินอ่ะมันใช้เวลาเกินไปประมาณ4เกือบ5นาทีด้วย มันลองเล่นได้ไหมวะ อย่างน้อยๆก็ช่วยทำให้ฉันนั้นลองเล่นได้โอเคมันลองเล่นได้คุณผู้ชม โอเคคุณผู้ชมนี่ชิ้นสุดท้ายนะครับ ผมใช้เวลาเล่นเกมนี้ไป จะว่ายังไงดีอะ เกือบชั่วโมงหนึ่งจริงๆมันชั่วโมงหนึ่งได้แล้วนะครับผมยังสร้างไปได้กี่อย่างเองวะ9อย่างเหลืออีก3อย่าง ถึงจะเคลียร์ด่านแรกถึงบอกว่าเกมนี้ต้องใช้เวลานะครับไม่มีทางลัดไม่มีบินเร็วไม่มี game pass ถึงแม้ว่าเรานั้นจะกดเติมซื้อเงินมันยังไม่ให้กูกดเติมซื้อเงินเลย <laughs> แต่มีหนึ่งอย่างนะครับที่เขาให้เราฟรีๆโดยที่เรานั้นไม่จำเป็นที่จะต้องกดเติมเลยก็คือถ้าเรามาตรงนี้เนี่ยแล้วเรายืนตรงนี้ เราจะได้เงินฟรีเว้ยหยุดวัด ตะกี้ผมได้เงิน1,000ฟรีๆนะแล้วทำไมคราวนี้ผมไม่ได้ 5,000 วะ เพราะมันต้องเหยียบ เนี่ยผมได้ไปแล้วแล้ว 5,000 ทำไมผมถึงไม่ได้ ไม่โคตรเซ็งเลยว่ะแต่เอาเป็นว่าผมสร้างเพียงเท่านี้ก็พอนะครับไม่ไหวว่ะเล่นเกมนี้แล้วแบบ <laughs> ถ้าเกิดคุณ speedrun หน่อยอ่ะคุณจะใช้เวลาน้อยกว่าผมแต่ผมพูดไปทำไปไงเอาล่ะคุณผู้ชมครับก็ผมคงจะไม่สามารถต่อให้เสร็จจนครบ world แรกได้ละ เพลียเกินไปสำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่มีเวลาว่างเหลือล้นเกมนี้อาจจะตอบโจทย์คุณถ้าคุณไม่ชอบการ PVP ถ้าคุณชอบเลโก้ถ้าคุณไม่ชอบการใส่เดี่ยวเกมเนี่ยตอบโจทย์คุณสุดละจริงๆ